รับงานช่องทางออนไลน์มีวิธีการในการวัดตัวยังไง แล้วก็แก้ยังไงให้งานออกมาโอเค เดี๋ยวคลิปนี้จะเอาตัวอย่างของงานแก้มาให้ดูนะคะ ฝั่งด้านขวาตัวนะคะเป็นเสื้อที่ลูกค้ามาเป็นแบบนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายตัวนี้ค่ะก็คือเป็นเสื้อที่ลูกค้ามาแก้นะคะ หลังจากแก้นะคะ ทั้งสองตัวเนี่ยก็เท่ากันเป๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างงานก่อนนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพหลังแก้ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวอันจะเอาภาพก่อนแก้มาให้ดูนะคะ ฝั่งด้านซ้ายนะคะ บนล่างเนี่ยก็คือเป็น เสื้อที่ลูกค้ามาแก้นะคะ ส่วนฝั่งด้านขวาค่ะก็คือจะเป็นเสื้อของเสื้อตัวอย่างนะคะ ที่ลูกค้าเอามาแก้ให้เท่าให้เท่าตัวแบบค่ะ ถ้าหากว่าเราอยู่ไกลนะ คือการวัดตัวมันค่อนข้างยากนะคะ ฉะนั้นค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้ามีตัวแบบที่ใส่พอดีค่ะ ก็ให้ลูกค้าเนี่ยส่งตัวแบบมาด้วยเรานะคะ ก็แก้ตามแบบเลย ตัวนี้นะคะสิ่งที่แก้ก็คือแก้ทั้งตัวเลยค่ะ ทั้งความยาวของเสื้อนะคะ ด้านข้างของเสื้อที่จะต้องเก็บเข้า แล้วก็แขนนะคะที่จะต้องเก็บให้เล็กลง แล้วก็บ่าค่ะที่จะต้องเก็บให้เล็กลงนะคะ อันนี้อันก็แก้ให้เท่าตัวแบบเป๊ะเลยค่ะ วันนี้ก็พร้อมส่งกลับให้ลูกค้านะคะ หลังจากแก้ก็ได้ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแล้วก็เทคนิคในการรับงานนะคะ ถ้าอยู่ไกลก็ส่งไปรษณีย์มาได้ แล้วก็ มีตัวแบบมาด้วยค่ะ แล้วก็แก้ตามตัวแบบเลย วิธีการก็มีเพียงเท่านี้เลยค่ะ